อ้าวสวัสดีค่ะ หนูชื่อริต้านะคะ วันนี้หนูกำลังรอพ่อไปโรงเรียนอยู่ค่ะ พ่อหนูเนี่ยมีอาชีพขับรถตุ๊กๆค่ะ แต่พ่อหนูนะคะ ก็มีขาประจำค่ะ ชื่อว่า ลุงอุ๊บ เอ๊ะ ว่าอุ๊บดีนะ เพราะว่าเขาอะชอบแต่ง
อ้าวลิต้านั่งโมอะไรอยู่ลูกไปรีบไปโรงเรียนลูกเดี๋ยวสายลูกมา
ขอเจ๊ไปด้วยนะคะไปส่งเจ๊ที่พญานาคนะคะ
ลุงพลนะ ผมรีบไปส่งลูกสาวก่อนครับ
ก็ไปด้วยกันก็ส่งลูกสาวก่อนแล้วก็ส่งเจ๊ที่หลัง
ได้ครับ
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน รถมันขึ้นสะพานลงสะพานมันชักกระตุก กระตุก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  เบรกเอียดเอียดเลยต้องเหยียบมันไป ตุ๊กตุ๊กไทยมีหนึ่งเดียวในโลกฝรั่งชอบใจมาเมืองไทยต้องโบกโบกเอ้าโบกขึ้นเนินลงเนิน ตุง
พร้อมหรือยัง
กระตุกโยกไปก็โยกมา ตุงกระตุกอะเด้งไปเด้งมา รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน รถมันขึ้นสะพานลงสะพานมันชักกระตุกกระตุกกระตุก กระตุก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  แดดร้อนร้อนเที่ยวตะลอนกินลม สิ่งพาชมดูทิวทัศน์วัดวาใครมาเมืองไทยคงเหมือนไม่ได้มา ถ้าหากยังไม่นั่งตุกตุก อยากชวนเธอมานั่งตุกตุก ช้ากระตุก สนุกเฮฮา เสียวเสียวเสียวตอนที่เลี้ยวซ้ายขวา เอ้าเหวี่ยงสะบัดไปมากระเด้งหน้ากระเด้งหลัง เด้งดึงดึงอะเด้งดึงดึงจนไปถึง จุดหมายปลายทาง เด็กชอบใจและผู้ใหญ่ชอบจังใครๆก็นะ แต่รถตุกตุก รถตุกตุกบรรทุกถ่าน รถมันขึ้นสะพานลงสะพานมันชักกระตุก กระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก
เราส่งนักท่องเที่ยวแล้วนะลูกเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะจ๊ะ ไปแล้วนะ
รถตุกตุกพ่อหนูเนี่ยมีอาชีพ
ก็ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องริต้าด้วยนะครับ สำหรับ เพลงรถตุ๊กๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องริต้าริต้านะครับ เข้าไปดูเพลงนี้ได้ที่
ช่องลิต้าลิต้าค่ะ
ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ ให้กำลังใจน้องเยอะๆนะครับ จากลุงพลครับ
ขอบคุณมากค่ะแอนนาเบลด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
เอาค่ะได้ค่ะรออยู่นะคะ